สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำเมนูใหม่นะคะ ที่เราจะเปิดใช้งานในระบบลาออนไลน์นะคะ เราก็คลิก เข้าโปรแกรมนะคะ แล้วเราก็ไปที่ รายการลาของเรานะคะ เราก็มาที่ปุ่มเพิ่มรายการ ประเภทการลาที่เราจะเปิดใช้งานเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเมนูลาไปศึกษา ฝึกอบรมปฏิบัติการวิจัยหรือดูงานนะคะ เราก็คลิกเข้าไปปุ่ม นี้แล้วก็เรียนผู้ในการเขียนที่ อันนี้จะต้องเป็นการลาล่วงหน้านะคะ เหมือนไปปฏิบัติงานนอกสถานที่ เราไปวันที่5เราก็คลิกเลือกวันที่5ไป1วัน2วันเราก็เลือกจำนวนวันนะคะ ในระหว่างที่เราไปปฏิบัติงานจะมีผู้ปฏิบัติงานแทนหรือไม่เราก็ดูนะคะ ถ้ามีเราก็คลิก ปุ่มมีผู้ปฏิบัติงานแล้วก็เลือกบุคคลนะคะ แต่ถ้าไม่มีเราก็คลิกปุ่มไม่มีผู้ปฏิบัติงานแทนนะคะส่วนในช่องเหตุผลนี้คือช่องสำคัญนะคะ ที่ว่าทุกคนจะต้องกรอกนะคะ ว่าเราไป ปฏิบัติงานอะไรข้างนอกนะคะ อย่างสมมุติเราไป ประชุมนะคะ ประชุมเรื่อง งานวิจัย ใส่สถานที่ไปด้วยนะคะ กับบริษัท บริษัทอยู่ที่ไหนคะ ก็ใส่ไปด้วย อาจจะอยู่กรุงเทพอยู่นนทบุรี นี่ใส่สมมุติใส่เข้าไปก่อนนะ ถ้ามีเอกสารนะคะ เหมือนเอกสารแนบ เอกสารเชิญประชุม เอกสารกำหนดการ เราก็เลือกใส่ตรงนี้เข้าไปด้วยนะคะ นี้จะเป็นการลาเฉพาะตัวบุคคลนะคะ ลาของใครของมันนะคะ ไม่ลาร่วมกันเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบความถูกต้องแล้ว กรอกข้อมูลช่องเหตุผลครบถ้วนแล้วนะคะ เราก็มาคลิกบันทึก ตัวเอกสารก็จะโฟลไปตามสายงานการบังคับบัญชานะคะ ก็ไปหาหัวหน้าฝ่าย แล้วก็ผู้ในการเป็นผู้อนุมัตินะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ล็อกเอาท์ออกได้เลยค่ะ